สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ bangsaen นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูที่พักราคา หนึ่งพัน ต้นๆเองครับ ได้วิวทะเลด้วย กับที่ Nice Beach bangsaen ครับ ทริปนี้เราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้จองที่พักมา คราวเนี้ยเราก็มาหาเอาที่หน้างานเลย เราหาไปหลายๆที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ซีบีชหรือว่าบริเวณใกล้ๆจุดมุ่งหมายของเราในครั้งนี้ก็คือเราจะมาพักที่หาดวอนนภานะครับ ซึ่งทางเทศบาลเนี่ยได้จัดภูมิทัศน์ใหม่นะครับ ตรงหาดวอนนภา เราสามารถที่จะไปนั่งเอาเสื่อไปปู หรือว่าเอาเก้าอี้ไปนั่งริมหาดได้นะครับ เขาจัดพื้นที่ไว้ให้โดยเฉพาะเลย อันนี้คือจุดมุ่งหมายหลักของเราเลยสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆลองดูใน Google Street View นะครับ Nice Beach bangsaen เนี่ยไม่ได้อยู่ติดทะเลนะ แต่อยู่ในซอย เอ๊ะ แล้วมันจะมองเห็นทะเลได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ห้องพักของเราคือห้องสามศูนย์หนึ่ง
ใช้คีย์การ์ดเข้าทางนี้
อยู่ที่ชั้นสามครับ ไปดูพร้อมกันเลย
ประตูด้วย
วันนี้ห้องพักเราอยู่ชั้นสาม เดินขึ้นบันได วันนี้เราได้พักห้องสามศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเข้าไปดูในห้องพักกัน เปิดเข้ามาก็จะเป็นเตียง ที่เสียบไฟ ต้องเอาคีย์การ์ดมาเสียบ ที่มีแอร์ ตอนนี้จะเป็นห้องน้ำ เดี๋ยวค่อยมาดู ดูโดยรวมๆกัน ฝั่งนี้จะเป็นเตียง มีโต๊ะวางของ มีปลั๊กไฟ ฝั่งนี้ก็จะมีเก้าอี้หนึ่งตัว แล้วก็มีตู้เย็น เดี๋ยวดูตู้เย็นดิ มีอะไรบ้าง ตู้เย็นก็มีน้ำเปล่าให้สองขวด มีแก้วน้ำสองใบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระจก นี้เป็นด้านหน้าของโรงแรม ที่เป็นถนนเดินออกไปชายหาด อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกระจก มีไดร์เป่าผม มีไดร์เป่าผม มีชั้นเก็บของ มีเก้าอี้ มีถังขยะ มีทิชชู่ แอร์ทีวี ด้านนี้ก็จะเป็นประตูที่ออกไประเบียง ด้านนอกระเบียงก็จะมีโต๊ะ แล้วตรงนี้จะเป็น Sea View เป็นหน้าต่าง ว้าว เปิดมาก็จะเป็น มองเห็นทะเล อันนี้เรา ถ้าเรานั่งอยู่บนเตียงนอนอยู่บนเตียงก็จะเห็นเป็นทะเล วิวทะเลเลย ทะเลเลย ตอนนี้แดดแรงไปหน่อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูที่ออกไประเบียง มีโต๊ะ โอ้ตรงนู้นก็จะเป็นชายหาดอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปดูในห้องน้ำกัน อ่ะ มีกระจก ตรงนี้เป็นกระจกนะ มีกระจกแนวยาว แล้วก็มีชุดคลุม ให้สองชุด ไปดูในห้องน้ำ ห้องน้ำ ก็จะมีถังขยะ อ่างล้างมือ กระจก อันนี้ก็จะเป็นแชมพูกับครีมอาบน้ำ cotton bud shower cap แล้วก็มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน เอ้ย แปรงสีฟันให้ ก็เป็นชักโครก ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่น ราวแขวนผ้า ห้องน้ำกว้างอยู่นะ ห้ามสูบบุหรี่นะคะ มี Wi-Fi โดยรวมของห้องก็จะประมาณนี้ เราพักคืนวันศุกร์ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท รวมอาหารเช้า นี่ออกมาระเบียงเห็น วิวทะเลเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบเก้าโมงนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศตอนเช้า ในห้องของ Sea View ว่ามันเป็นยังไง ไปดูกันเลย หลังจากเปิดม่านมาแล้ว เราก็จะเห็น Sea View แบบนี้เลยค่ะ ตอนเช้าน้ำก็จะขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรือจอดอยู่ โอ้ บรรยากาศสุดฟินเลยนะ ถ้าช่วงเช้าใครยังไม่ไปไหนก็นอนดู Sea View อยู่บนเตียงแบบชิลๆได้เลย มาและลงมาชั้นหนึ่งแล้วค่ะ มาทานอาหารเช้ากัน ก็จะออกทางประตูนี้ได้เลย ซึ่งเป็น ที่ของเคาน์เตอร์ตอนเช็คอินนะ เรามาดูอาหารเช้ากันว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีแซนด์วิช ซึ่งแซนด์วิชก็จะให้ห้องละสองชิ้นนะคะ นี่ ก็มี น้ำส้มน้ำเปล่าห้องละสองขวด ซึ่งน้ำส้มน้ำเปล่าอยู่ในตู้เย็น ก็มีชากาแฟโอวัลติน โอเคมีมาม่าโจ๊ก ซึ่งเราต้องไปเติมทำเอง แล้วมาดูในตู้เย็น ก็จะมีน้ำส้มกับน้ำเปล่า ให้ห้องละสองขวด ก็สามารถหยิบได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไป หยิบ อาหารเช้าไปทานกันก่อนนะ อาหารเช้าเราก็จะมาทานด้านข้างนะคะ ออกมาด้านข้าง อาหารเช้าของเรา ค่ะ เดี๋ยวยังไงขอตัวทานอาหารเช้าก่อนนะคะ
สำหรับคนที่มาเที่ยวแบบเรานะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือที่จอดรถครับ โรงแรม Nice Beach bangsaen มีที่จอดรถที่เป็นสัดเป็นส่วนอยู่ด้านหลังโรงแรมนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมลืมพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาเก็บตกให้ดูนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดเราไปจองโรงแรมแล้วไม่มีที่จอดรถต้องไปจอดริมถนน หรือว่าจอดในสวนสาธารณะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยปลอดภัยนะ
หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพาไปเดินดูทะเลกันนะคะ ด้านข้างจะมีร้านขายอาหารซึ่งจะเปิดช่วงเย็นนะคะ ถึงแล้วทะเลข้ามถนนก็ถึง นี่บรรยากาศทะเลยามเช้า น้ำขึ้นเยอะเลย แต่ช่วงนี้น้ำทะเลไม่ใส ที่พักช่วงนี้ก็จะเป็น ที่เรือประมง เขาออกไปหาปลาเข้ามาเป็นพวกตลาดทะเลสด
การที่เราได้มาเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเที่ยวทะเลหรือภูเขา มันคือช่วงเวลาเลยนะครับ ที่เราเนี่ยจะได้พักผ่อน จะได้ปลดปล่อยจากความเครียดในการทำงานในชีวิตประจำวัน แน่นอนว่ามันไม่ได้ทั้งหมดหรอกครับ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยในช่วงเวลาที่เราได้สัมผัสกับธรรมชาติเนี่ย เราก็จะลืมเรื่องพวกนั้นไปเลย และถือเป็นการชาร์จแบตไปในตัวนะครับ เพื่อจะไปลุยกันต่อกับปัญหาที่จะเกิดขึ้น เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปดูตลาดเช้าหาดวอนนภานะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม